ตัวช่วยฝึกทำข้อสอบ TOEIC 600 ข้อ ฟีเจอร์ที่ 1 ฝึกฟัง listening พร้อมคำอ่านและชี้ไปทีละคำแบบนี้
I noticed you haven't sent out the agenda yet. Is everything on track?
Hi, sorry for the delay. I've been finalizing a few points with the marketing department.
ฟังตรงไหนไม่ทันกดย้อนกลับไปฟังใหม่ได้เลย ฟังแล้วแปลไม่ออกเรามีคำแปลอยู่ด้านล่างทุกประโยค เลือกคำตอบแล้วเฉลยทันทีนับคะแนนอัตโนมัติ ฟีเจอร์ที่ 2 แก้จุดอ่อน grammar วิเคราะห์โจทย์ชี้กันให้เห็นชัดๆไปเลยว่าคำไหนเป็นประธาน เป็นกริยา เป็น adjective หรือ preposition ทุกข้อเชื่อมโยงกับวิดีโอบทเรียนไม่เข้าใจ grammar เรื่องไหน กดย้อนกลับไปดูวิดีโอก่อนได้เลย ฟีเจอร์ที่ 3 ฝึกอ่านบทความหาคำตอบให้ได้ภายใน 30 วินาที ใครหาคำตอบไม่ค่อยเจอ ลองนี่เลยตัวช่วยที่ 1 แปลโจทย์และ choice พร้อมขีด keywords แบบนี้ อย่างเช่นข้อนี้ keywords คือ location of the condo room เราเลยต้องหาในบทความว่า locations หรือว่าทำเลของคอนโดเนี่ยอยู่ตรงไหน ถ้าหาไม่เจอไม่เป็นไร เรามีตัวช่วยที่ 2 แปลบทความส่วนที่เกี่ยวข้องกับโจทย์ พร้อมขีด keywords แบบนี้คำตอบก็จะอยู่รอบๆแถวๆนี้แน่นอน แต่ถ้ายังหาไม่เจอไม่เป็นไร เรามีตัวช่วยที่ 3 ไฮไลท์ส่วนที่เป็นคำตอบ พร้อมบอกด้วยว่ามันตรงกับ choice ไหน ฝึกแบบนี้หาคำตอบเจอใน 30 วินาทีแน่นอน ตัวช่วยฝึกทำข้อสอบ TOEIC แบบนี้พี่ทำมาให้ 3 ชุด ชุดละ 200 ข้อ รวม 3 ชุด 600 ข้อ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในบุฟเฟ่ TOEIC ราคาแค่ 999 บาท นอกจากข้อสอบ 3 ชุดแล้วยังมีคอร์ส BearTOEIC เนื้อหา 27 ชั่วโมง 55 บทเรียน ครบทั้ง 7 part ของข้อสอบ TOEIC ฝึกฟัง listening เทคนิคแบ่งเวลาฟังยังไงให้ตอบทัน สรุป Grammar 22 เรื่องที่ชอบออกสอบ เริ่มตั้งแต่ต้นไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้เลย และยังมี mini test จำลองข้อสอบจับเวลาเหมือนจริง พร้อมเฉลยละเอียดทุกข้อเลย ใครศัพท์น้อยไม่เป็นไร เรามีวิดีโอจำศัพท์เป็นรูปภาพแบบนี้ ไม่ต้องท่องเองแค่ฟังและพูดตาม ทั้งหมด 3,700 คำที่พบบ่อยที่สุดในข้อสอบ TOEIC และนี่คือรีวิวของน้องๆที่เรียนคอร์สนี้